สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับจัดสเปค On Sheet อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับผม ก็เป็น สอง ซี พี ยู นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆท่านเนี่ยอยากจะได้ สอง ซี พี ยู นะครับ ก็คือคอมสองหัวนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับมากับ อี ห้า สองหกแปดหก วี สี่ นะครับ ตัวนี้สัญญาณ clock อยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับสัญญาณ clock อยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ก็คือเป็น base ของเขานะครับ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ สิบแปด core ยี่สิบหก thread สองตัวก็รวมเป็น สามสิบหก core นะครับ อ่า เจ็ดสิบสอง thread นะครับนะ ตัวนี้มันกินไฟที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ การกินไฟของเขานะครับ แต่ถ้าเราไปเทียบกับ สองหก เก้าเจ็ด เอ เนี่ยก็ไล่ๆกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเยอะกว่า สอง core ก็คือมี สิบแปด core แต่ถ้าเป็น เก้าเจ็ด เอ เนี่ยจะมีอยู่ที่ สิบหก core นะครับผม อ่า แล้วก็สัญญาณ clock ตัวเนี้ยจะน้อยกว่า อ่า เก้าเจ็ด เอ เนี่ยอยู่ ศูนย์จุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรสำหรับ ซี พี ยู เนาะ แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยผมว่ามันก็ห่างกันแล้วนะครับ ก็คือเป็น base นะครับ คำว่า base ของมันก็คือว่าถ้ามันเปิดครบทุก core เราไม่ได้มีการไปปิด core มันเนี่ยนะครับ มันก็จะวิ่งอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ แต่ถ้าเราไปปิด core ก็จะเป็น Turbo Boost นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลตามเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ราคาก็จะแพงกว่า เก้าเจ็ด เอ อยู่ น่าจะ หกร้อย บาทนะครับ หกร้อย บาทนะ หกร้อย เจ็ดร้อย บาทอยู่ใน rate นั้นนะครับ ถ้าเรารวมส่งเนาะ ราคาจะแพงกว่านิดนึงนะครับผม แต่เราจะได้ core ที่เยอะกว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับผม แล้วก็ตัวของ Heatsink นะครับ เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะมีแค่ ซี พี ยู มาอย่างเดียวก็คือเป็นของที่มาแต่ตัวนะครับผม ดังนั้นเราต้องหา Heatsink นะครับว่าตัวระบายความร้อนนะครับ อาจจะเป็นชุดน้ำก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็น Heatsink นะครับ ที่มีไปเยอะๆหน่อยนะครับ อย่างตัวนี้เป็น จี แปดร้อย นะครับ เอ็ม เอส จี แปดร้อย ก็น่าจะเป็นร้านที่จากจีนนะครับ ในแอปส้มนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ มีหกไปเป็นขาเกี่ยวนะครับ เป็นขาเกี่ยวสังเกต ก็คือจะเป็นขาขาอ่าขาเกี่ยวนะครับ เป็นตัวคล้องเกี่ยวไว้นะครับ ซึ่งอ่าขาหรือฐานสำหรับการเกี่ยวเนี่ย มันจะแถมมากับเมนบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ก็ผมว่าตัวนี้ราคามันไม่แพงมากนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้แบรนด์ที่ดีกว่านี้ ตัวที่ดีกว่านี้ก็จัดได้เลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำในราคาที่ถูกไว้ก่อนนะครับ ใครไม่เน้นสวยก็เนี่ยตัวนี้เลย ส่วนใครที่เน้นสวยเน้นแบรนด์ก็เลือกเป็นตัวอื่นที่รองรับอ่าอ่า แอล จี เอ สองพันหนึ่งร้อย วี สาม นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเขียนว่า เอ็กซ์ เก้าเก้า เอ็กซ์ เจ็ดเก้า อ่า แล้วก็อะไรนะ แอล จี เอ หนึ่งสามหกหก ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เมนบอร์ดนะครับ จะเป็น Duo นะครับ ตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม นะครับ โอ อี เอ็ม ก็คือเป็นเมนบอร์ดที่ที่มาจากจีนโดยที่เราไม่ได้ ไม่ได้แปะแบรนด์มา ตัวนี้สอง ซี พี ยู ก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งาน ที่เราคาดหวังไว้นะครับ สอง ซี พี ยู ก็คือ ซี พี ยู สองหัว แล้วก็มี อ่า NVMe Gen สอง กับ Gen สาม เนี่ยมาให้อีก สอง ตัวนะครับ ข้างบนนี้ N เป็น NVMe Gen สอง หรือว่าเราใส่เป็น SATA ได้นะครับ ข้างล่างจะเป็น NVMe Gen สาม ก็คือใส่ NVMe อย่างเดียว ถ้าใส่ SATA ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ราคา สองพัน เองนะครับ แต่ว่าแต่ผมว่าถ้าเราไปล็อกอินเข้าไปสมัครสมาชิกเข้าไปราคาน่าจะดีดขึ้นนะครับ อันนี้ต้องลองดูว่ามันจะดีดขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ะต่อไปครับเป็นแรมครับแรมเป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับของเซิร์ฟเวอร์ ก็เวลาเลือกนะครับ ให้เราเข้าในแอปส้มก็ได้ เพราะว่ามันราคามันถูกนะครับ สามสิบสองกิกสองแถวนะครับ เราจะใช้ สามสิบสองกิกสองแถว ตัวหนึ่งก็ตกอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย นะครับ พันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยถึง สองพัน นะครับ อยู่ที่เราเลือกด้วยนะครับ ไม่ต้องเอาสวย ไม่ต้องเอามี sink ก็ได้นะครับ เป็นตัวเขียวๆเลยนะครับ ก็เลือกที่ร้านที่เราโอเคนะครับ แล้วก็ถามเขาด้วยว่าใช้กับเมนบอร์ดสอง ซี พี ยู ได้ไหม เพราะเผื่อว่าซื้อมาแล้วมันอาจจะเปิดไม่ติดใช้ไม่ได้ไม่ on หรือว่ามี debug นะครับ ตรงบอร์ดเนี่ยมันจะมี debug code นะครับ มีไหมอ่ามีนะครับเนี่ยนะครับ debug code เนี่ย ถ้ามันขึ้นเป็นพวก หกเจ็ด นะครับ bug หกเจ็ด อ่าหกหก เนี่ย มันอาจจะเช็คแรมนะครับ ก็ลองไปดูตามคู่มือ debug code อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปการ์ดจอเราไปหาเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ถ้าตามกลุ่มผมว่าไม่น่าจะเกิน สี่พัน บาท แต่ทีเนี้ยเราอาจจะต้องบวกราคาเข้าไปนะครับ ช่วงนี้ราคาการ์ดขึ้นก็อาจจะจบอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับตามกลุ่มเนาะ แต่ถ้าเรามาหาในแอปเนี่ย ก็ ห้าพันหกร้อย ห้าพันห้าร้อย ราคาก็ดีดขึ้นพอสมควรจาก จากช่วง สาม เดือนก่อน สาม เดือนก่อนเนี่ย สามสิบ เอ้ย สองศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ตัวหนึ่งไม่น่าจะเกิน สามพัน แต่ตอนนี้มันดีดขึ้นเกือบจะเท่าตัวแล้วนะครับ ก็ลองมาหาดูในแอปก่อนนะครับ หรือใครที่อยากจะใช้เป็นการ์ดจอรุ่นอื่น เช่นเป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ราคาก็จะสูงกว่านี้อีกนะครับ ตามกลุ่มก็จบอยู่ที่ ห้าพัน ห้า อ่า ห้าพันห้าร้อย นะครับ อยู่ใน range นั้น ห้าพันถึงหกพัน อ่ะ พูดเป็น range ดีกว่า หรือว่าเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็จะจบอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครเน้น save ไฟหน่อยอาจ อาจจะไม่ได้บอทเยอะมากไม่ได้บอทหลายจอ หรือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคเนี่ยก็อาจจะอาจจะไปใช้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ราคาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนใครจะไปใช้ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ ก็ อาจจะ ต้องเช็คสภาพด้วยเพราะว่าเผื่อว่าเขาขุดเหมืองมานะครับอาจจะมีขี้เกลือมีคราบอะไรเงี้ยก็ ลองลองคุยกับพ่อค้าแล้วก็ลองให้เขาถ่ายรูปทุกๆมุมดูนะครับ ต่อไปก็เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ หนึ่ง เทครับเราเป็น Gen สาม ก็พอเพราะบอร์ดเราอย่างที่บอกไปนะครับมันรับอ่า Gen สามเนาะ Gen สาม เราไปหาเป็น Gen สาม แถวอ่าตัวหนึ่งนะครับก็น่าจะ คิดว่าน่าจะไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ส่วนใครที่ไปหาเป็นพวก SATA เป็นแบบ อ่า เอ็ม ดอท ทู SATA เนี่ย มือสองเนี่ย ไม่เกินพัน ผมได้มาตัวหนึ่งรู้สึก ห้า ห้าร้อยกิกเนี่ย หกร้อยบาทนะครับ ถ้าหนึ่งเพผมว่าไม่น่าถึงพัน ลองหาดูส่วนใครที่เอาความชัวร์เราบอทนะเราใช้ ใช้เป็นปีเราคิดว่าใช้เป็นปีอาจจะไปเลือกเป็น อาจจะไปซื้อหน้าร้านเช่น Advice เจ ไอ บี ก็ได้นะครับ ต่อไปเคส อืมผมว่า ต้องถามเขาอีกทีนึงว่ามันใส่ อี เอ ที เอ็กซ์ ได้ไหมนะครับแต่ตัวที่ผม ชอบเลยก็คือตัวของ Penti ตัวนี้นะครับ เพราะว่า อ่าภายในเขาเนี่ยมันจะเรียบนะครับมันเรียบนะครับ ผมมันไม่มีภาพเลย มันจะเรียบนะครับมันจะเรียบเลยนะครับซึ่งมันจะใส่ อี เอ ที เอ็กซ์ ได้พอดีนะครับแต่ ฝั่งขวาของบอร์ดเนี่ยเราอาจจะต้องหาพลาสติกหรือว่ากาวสองหน้าเนี่ยมาลองไว้ เพื่อ ลดความเสี่ยงการช็อตของบอร์ดนะครับเผื่อว่ามันไปโดนเหล็กอะไรเงี้ยมันอาจจะช็อตได้ ราคาก็ถูกด้วยนะเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งก็น่าจะ พันหนึ่งนะครับ ส่วนใครชอบความสวยก็เลือกเคสเป็นรุ่นอื่นก็ได้เหมือนกันครับ แต่อาจจะต้องดูว่ามัน มันใส่ อี เอ ที เอ็กซ์ ได้ไหมนะครับ ต่อไปก็ power นะครับ power นี่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าบอร์ดมันกินไฟเยอะ บอร์ดกับ ซี พี ยู เนี่ยมันกินไฟเยอะ นะครับ ก็ใช้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ของ Silverstone นะครับ รุ่น Viva นะครับตัวนั้นจะมีไฟเลี้ยง ซี พี ยู สองเส้น ซึ่งมัน มันไม่ต้องแปลงนะครับ แล้วก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ถ้าหาเป็นมือสอง น่าจะราคาน่าจะสูงอยู่ ตัวหนึ่งน่าจะจบ พันสอง พันสามร้อย น่าจะได้ ส่วนใครที่งบน้อยนะครับ ไปหา เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ในกลุ่มนะครับ ราคาก็อยู่ช่วงไม่น่าจะเกิน แปดร้อย บาท บวกค่าส่งไปก็ เก้าร้อย บาท ตีไว้ก่อน เก้าร้อย บาท แล้วก็เราไปซื้อสายแปลงนะครับ จาก แปด พิน การ์ดจอนะครับ เป็น แปด พิน หรือเป็น สี่บวกสี่ ของ ซี พี ยู นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็สเปคคร่าวๆก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ราคารวมก็ สองหมื่น บาท ช่วงนี้ราคา Xeon กำลังขึ้นนะผมว่าราคา Xeon เนี่ยกำลังขึ้นเลยนะครับ เมนบอร์ดก็ราคาสูงขึ้นเหมือนกับมีการใช้งานกันเยอะ ราคาแรมก็แพงขึ้นนะครับ ใครที่ หาสเปค นี้อยู่ก็สามารถเอาไปทำตามได้ ไปหาจากจีนได้หาช่องทางการซื้อมันจะมีคลิปที่สอนวิธีการสั่งอยู่นะครับ สั่งแบบไหนจ่ายผ่านแอป True ไหมหรือว่า ตัดจากบัตร เอ ที เอ็ม ของเรา นะครับ บัตรไอ้บัตร วีซ่าของเราก็ได้ แต่กลัวว่าบัตรมันจะถูกล็อกนะครับ ดังนั้นเราอาจจะใช้เป็น True Wallet ของเรานั่นแหละนะครับ เข้าไปซื้อได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ การส่งจากจีนก็ สิบห้าถึงสามสิบ วัน แล้วแต่ของแล้วแต่ชิ้น แล้วแต่ช่วงเทศกาลด้วยเผื่อว่าเขาติดเทศกาล ถ้าเราไปสั่งช่วงตรุษจีนเนี่ย ร้านเขาจะหยุดยาว เราก็อาจจะ ยืดเวลาส่งไปอีกนะครับ อาจจะ หนึ่งเดือน หรือว่าอาจจะเป็นเดือนครึ่งก็คือ สี่สิบห้า วันก็ได้ ส่วนของไทย ของในไทยเนี่ยมันจะมาไวนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาไว ก็เราอาจจะสั่งบอร์ดไว้ก่อนสัก อ่าสิบวันแล้วค่อยมาสั่งพวกการ์ดจอค่อยมาหาแรมในไทย หา เอ็ม ทู ในไทยอะไรเงี้ย หาส่วนที่เหลือในไทยก็ได้นะครับ จะได้มาพร้อมๆกันของได้ถึงพร้อมๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับ ใครที่สนใจปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ ใช้บริการได้ไม่อยากจะสั่งเองอะไรเงี้ย ผมสั่งให้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าสั่งค่าประกอบ ราคาก็อาจจะจบที่ถ้าสเปคนี้ก็ก็อาจจะจบที่ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นสามพัน นะครับ ก็ต้องกินต้องใช้ธรรมดานะครับ รวมส่ง แต่ก็จะได้ พวกรับประกัน ซี พี ยู เมนบอร์ด แรม อย่างเงี้ย สามเดือนหกเดือนหนึ่งปี ก็อยู่ที่เราคุยกันนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ฝากช่องไว้ด้วย Xbar42 นะครับ ใครที่สนใจทำ Xeon ก็ปรึกษาได้นะครับ คอมบอทแบบอื่นก็ได้เหมือนกัน พวก Ryzen อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เป็นพวก Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า ก็ได้ ก็อยู่ที่งบของลูกค้าด้วย อยู่ที่งบของน้องๆ งบของเพื่อนๆด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็อย่างที่บอกไปนะครับ Xbar สิบสอง ยินดีให้บริการขอบคุณครับ